แม้จะยังไม่ได้โชว์ลีลาควบม้าขี่ควายออกรบแต่ทัพนักรบหนุ่มผู้องอาจกล้าหาญแห่งหมู่บ้านบางระจันที่รับบทโดยเต้ยพงศกรก็ขอประเดิมเปิดกล้องละครบางระจันด้วยซีนดราม่าใหญ่ๆฉุดต่อมน้ำตาแตกทำงานกันตั้งแต่วันแรกเลยค่ะเมื่อทัพมาขอลาพ่อแม่คนรักและทุกคนในครอบครัวเพื่อไปออกรบปล้นสะดมฝ่ายศัตรูเต้ยอยู่ในอารมณ์ยอมตายเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันเพื่อชาติในขณะที่ถูกรายล้อมไปด้วยความเป็นห่วงเรียกว่าพระเอกเต้ยเจอศึกอารมณ์สองด้านในตัวห่วงหน้าพะวงหลังอารมณ์ค้านกันอย่างรุนแรงแต่เต้ยซะอย่างในที่สุดก็ผ่านฉากยากนี้ไปได้พร้อมดึงอารมณ์ทุกคนในฉากให้ร้องไห้กันระงมโดยเฉพาะนางเอกวาวานิชารีว้าวฉากดราม่ายังอินกันขนาดนี้ถือดาบออกศึกกันเมื่อไหร่เลือดรักชาติสูบฉีดส่งพลังแน่นอนค่ะ
คือทุกคนก็รู้สึก แล้วก็ใช่วาต้องอยู่ด้วย แล้ววาก็ต้องคือ ตัวแฟงอ่ะจะอินไปกับทัพ คือถ้าไปรบได้ถ้าเป็นผู้ชายไปละ แล้วเขาก็พูดให้เรารู้สึกอย่างนั้น เขาเล่นถึงนะ เพราะว่าทุกคนในซีนรู้สึกหมดแล้วก็ร้องไห้
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ
เห็นไหม ว่าออกจะเป็นคนดี
เป็นคนดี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 โชคดีที่มีแบบเล่นกับผู้ใหญ่
ที่เราแบบ ใช
ผู้ใหญ่เขาแบบส่งอารมณ์ให้เต็มร้อยอยู่แล้วครับเขาเก่งกันทุกคนเลย
่ แล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนกล้องเหมือนอะไรแบบหายไป แล้วเหมือนมีแต่เรามีแต่นักแสดงแล้วมันแบบสนุกอ่ะสนุก
ใช่ สนุกครับ
ก็สำหรับคิวที่กาญจนบุรีซึ่งเป็นซีนหลักๆใหญ่ๆของเราเนี่ยจะเริ่มต้นธันวา หลังจากนั้นก็จะยาวเลยครับ
บอกว่ายังไม่เคยเห็นคือการรบบนหลังม้าเป็นทัพม้าต้องฝึกทั้งม้าแล้วก็ฝึกทั้งคนขี่ทุ่มเททั้งสุดพลังใจพลังกายเลยเพื่อที่จะให้เรื่องนี้ออกมาเป็น ต้องบอกว่าเพื่อประเทศชาตินะคะ